ไฟฉายน้ำหมดถ่านแล้วเนาะ
เนี่ย ไม่หมด
หมดกะ เมื่อกี้หมาแจ้งอยู่ปะ ฮะ ไหนแกไปไหนนะแกไปยืนอยู่ตรงนี้แล้วมั้งเนี่ย
ไปอยู่ข้างนอก
ฝั่งนี้ใช่ไหม
ฝั่งนี้ แค่กี่ท่อ นี่กี่ท่อแล้วถ้าปูแล้วนี่กี่ท่อกรอบว่ากี่ท่อแล้วอีเนี่ย
มาเอาหมี่เอาทีป่ะเดี๋ยว
แต่เอาเมมาแกเอาเมฮะ เนี่ยแกดี สาธิได้ที่ไหม
จอนั่งลงนี่นั่งลงจะได้หันได้รูมันแคบนะผมเข้าไม่ได้เนี่ย ฮะ เห็นไหม เออชินอชินอนี่ทีอ้อยพี่ เออนี่ทีนี่ นี่